ยินดี ข่าวแรงที่นี่ครับ <laughs> นะข่าวแรงบ้านป่าที่นี่ครับชอช้างลงสวนช้างแตกหมดเลยครับท่านผู้ชม นะสะเทือนไปถึงนู่นครับแถวสระบุรีนะ มันไม่ธรรมดานะครับนะ <laughs> นี่แหละครับสู้กับคนป่าเราก็ต้องมีป่าครับเป็น background ข้างหลังนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องตัดครับอย่าไปตัดไม่เป็นไม่มีประโยชน์อะไรที่มันนั่นเนี่ยครับ นะเห็นไหมครับอย่างผมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องบ้านป่าเป็นไงครับ นะมันเป็นเรื่องจริงครับ แต่สื่อมันกล้าไหมล่ะ สื่อหาแดกมันกล้าไหมล่ะครับ <laughs> นะชอช้าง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 อยู่นั่นแหละครับ นะชอช้างก็ปลาแตกไงครับนะปลาแตก <laughs> เห็นไหมครับสื่อออกมาแล้วครับตอนนี้โผล่แล้ว นะ ว่าชอช้างคือใครครับไปโยงกับเก้าพันนะเก้าร้อยล้านครับท่านผู้ชมร้อยล้านนี่มันกระจอกเลยนะ เก้าร้อยล้านครับต้องขอบคุณสามารถนะ <laughs> ที่ทำคลิปหลุดคลิปหลุดอยู่เรื่อยครับนี่แหละครับบ้านป่าเลี้ยงแต่งูเห่า นะเลี้ยงแต่งูเห่า จะเอางูเห่าไปหนุนตัวเองตลอดครับเหมือนกับเคยทำมาแปดปีที่แล้วไงแต่วันนี้มันมันไม่ได้ครับ นะมันไม่ได้มันไม่ใช่เพราะว่าพวกงูเห่ามันก็เข็ดไงงูเห่ารุ่นเก่าครับมันเข็ดไปแล้วนะที่ไปหักหลังทรยศต่อพรรคนะครับพรรค อ่าพลังพรรคประชาชนครับนะพรรคประชาชนเนี่ย พวกนั้นมันก็ก็เข็ดสิครับ เพราะว่าเลือกตั้งที่ผ่านมามันสอบตกหมดไงครับงูเห่าก็กลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> งูเห่ายุคนี้ครับท่านผู้ชมมันไม่กัดนะ ไม่มีพิษนะเป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่มันชอบอัดคลิปไงครับมันชอบอัดคลิปนะ คลิปถึงหลุดแล้วหลุดอีกครับนะเป็นไง เออนะครับ ไอ้ไพบูลย์เป็นไงครับ <laughs> มึงไปไม่เป็นแน่งานนี้ครับมันจะเข้าตัวมึงเมื่อไหร่แล้วล่ะครับอย่างนี้นะ มันต้องเข้าตัวถึงตัวมึงแน่นอนครับสมรู้ร่วมคิดนะครับ ร่วมกันนะครับโกงครับ นะร่วมกันนะครับในการ หลอกลวงประชาชนนะครับนะหลอกลวงประชาชน เห็นไหมครับมันใหญ่มันทำอะไรได้ทุกอย่างครับนะมันคิดว่าประเทศนี้ นะครับเป็นของมันคนเดียวแต่เป็นไงล่ะครับ น้ำลดนะ <laughs> น้ำลดนะครับนะ น้ำลดมดกินปลานะครับน้ำท่วมปลากินมดน้ำลดมดกินปลาครับนะมันเป็นสัจธรรมครับ นะที่มันเกิดขึ้นนะครับนะต้องต้องยอมรับสภาพ นะ จะติดคุกก็จนแก่ละครับตอนแก่ละครับป้อมนะ <laughs> ไม่เหลือแล้วครับนะไม่เหลืองานนี้เพราะว่าสื่อต่างๆเปิดแล้วครับก็ค่อยๆทยอยเปิดที่ผ่านมาเขาไม่กล้าไง นะแต่ผมไม่มีตัวย่อครับก็ตรงไปตรงมาซัดเต็มๆเลยครับว่า นะครับชอช้างก็คือชนรัศมีครับนะชนรัศมีนะตรงนั้นแหละครับขุมทรัพย์บ้านป่าอยู่นั่นหมดครับ นะโอนมาจากไหนก็ไปนู่นหมดครับนะมึงจะโอนนะครับเพื่อฟอกฟอกกี่ชั้นเขาก็รู้หมดไงครับ แต่ลุงเกียรตินี่จัดหนักเลยนะครับนะออกหมายจับแล้ว แต่เขาก็ให้เกียรติหน่อยนิดนึงหมายเรียกนะ <laughs> หมายเรียกครับ นะเป็นเทคนิคนะครับเป็นยุทธวิธีในการทำงานของนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะ เห็นหรือยังครับนะบิ๊กเต่าเอาไม่เอาไว้หรอกครับมันต้องมืออย่างบิ๊กเต่าครับ เทาๆอยู่ยากครับประเทศนี้เขาถึงพยายามที่จะล้มนะครับ ล้มให้ทันเวลาที่เขา กำลังจะล้มสลายไงครับนะกำลังจะล้มล้มสลายที่สังคมลงโทษนะครับนะเห็นหรือยังครับมันพยายามที่จะเล่นงานด้านอุ๊งอิ๊งทุกอย่างเลยครับนะ ทุกอย่างทุกทางที่มันจะล้มให้ให้ได้เพื่อคดีพวกนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะครับ นะเพื่อให้มันพ้นคดีหลุดคดีครับถ้ามันได้อำนาจนี่นะครับดูสิครับมันโกงไปเท่าไหร่ ถ้ามันมีอำนาจมันก็นะครับสร้างเครือข่ายครับ นะสร้างเครือข่ายเพื่อจะมาครอบงำประเทศครับนะเห็นไหมศาลรัฐธรรมนูญมันก็ตั้งมากับมือนะไอ้เตี้ยนะครับไอ้ประวิตรเนี่ยนะศาลรัฐธรรมนูญมันก็ตั้งมากับมือสวมันก็ตั้งมากับมือที่ไปนะครับสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ ผมว่างานนี้ตุลาการนะน่าจะเอาน่าจะนะครับโดนด้วยนะงานนี้นะพวกนี้สมรู้ร่วมคิดกันหมดครับ ในการทำลายประเทศชาตินะครับทำลายโอกาสของพี่น้องประชาชน เห็นไหมครับ <coughs> เศรษฐานี่ นะครับนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญ เคยแจงสังคมไม่รู้ไหมครับว่าผิดอะไรครับทำไมต้องผิดนะครับแค่ตั้งนะครับ พิชิตพื้นบานนะครับมาเป็นรัฐมนตรีร่วมนะครับเขาจะตั้งใครล่ะครับ นะจะตั้งไอ้ไพบูลย์เหรอครับ <laughs> จะให้ตั้งไอ้ลิมเหรอมันถึงจะนะครับไม่ผิดจริยธรรมศาลรัฐธรรมนูญ นะหรือจะให้ตั้งไอ้เรืองไกรอย่างนั้นเหรอครับ นะตั้งไอ้สามารถเหรอครับ <laughs> ก็ตั้งคนที่เขานะครับทั่วโลกเขาก็ทำอย่างนี้ครับ ต่างประเทศหรือทั่วโลกเขาก็ทำกันแบบนี้เขาก็ต้องเอานะครับนะก็เหมือนกับนะครับ ก็เหมือนกับบ้านป่าก็ตั้งเมียครับไปดูแลธุรกิจครับดูแลนะครับเส้นทางเงินต่างๆครับเขาก็ตั้งคนรู้ใจครับทำไมจะให้เราไปตั้งนะครับไอ้เทพไทยเทเสียนพงษ์อย่างนั้นนะครับ นะจะให้เศรษฐาไปไปตั้งเอาเทพไทยอย่างนั้นเลยครับหรือว่าจะไปเอาสนธยานชื่นมาเหรอครับมันถึงจะ นะครับไม่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง เห็นภาพไหมครับท่านผู้ชมนะคนพวกนี้มันโอ้โหครับ นะมันคิดว่าประเทศชาติเป็นของบิดาของพวกมันคนเดียวครับมันทำอะไรก็ได้อย่างที่มันปรารถนาอย่างที่มันต้องการครับนะมันไม่ได้ครับประเทศนี้นะครับเพราะว่าพวกคุณไม่มีอำนาจจริงครับ ไม่มีอำนาจจริงเพราะว่าไม่มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแม้แต่มาตราเดียวครับ ไม่มีนะครับมาตราสามอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะ เห็นหรือยังครับพี่น้องลูกหลานตื่นรู้เลยเถียงกับมันได้ครับเพราะว่าเรารู้เท่าทันมันครับ นะอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับ ไม่ใช่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่จะมาลักไก่มาตีกินครับ นะผมถึงสงสัยแหละว่าคุณรับกล้วยมาจากไหนคุณก็ทำให้เขาได้ถ้าอย่างนี้นะครับ นะคุณจะมาชี้เป็นชี้ตายว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ผิดจริยธรรมนะครับคนนั้นนะครับ นะ ไม่ดีอย่างนี้ไม่ได้ครับ ให้ประชาชนตัดสินการปกครองระบอบประชาธิปไตยครับ แสดงว่าพวกคุณนี่ไม่ยอมรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ถ้าคุณไม่ยอมรับ นะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยพวกคุณก็ลาออกไปครับไสหัวออกไปให้หมดอย่าอยู่ครับ นะเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นนะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ไม่มีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประเทศอยู่ได้ครับ นะเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่เคยมีไงทำไมอยู่ได้ครับ นะแต่ถ้ามีอย่างที่ผมพูดตลอดนะครับว่ามันต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้สรรหานะครับ นะถ้าไม่กล้าลงเลือกตั้งก็ให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นคนสรรหาไม่ใช่ว่าเลือกกันเองเหมือนสวอย่างนี้ครับ คุณมาดูถูกประชาชนได้ยังไงครับ นะเจ็ดสิบล้านคุณคุณไม่มีความละอายเลยเหรอครับ นะ ไม่มีความเป็นคนเหรอครับในการพิจารณาเรื่องแบบนี้ครับมันเป็นเรื่องของประเทศนะครับมันไม่ใช่เรื่องครอบครัวของพวกคุณ แล้วคุณจะมามั่วๆอย่างนี้ได้ยังครับ มั่วอย่างนี้ก็เศษแดงสามวาสิครับนะเห็นหรือยังครับศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจครับจะมาตัดสินอำนาจของประชาชนอำนาจนะครับเลือกตั้งมานะคืออำนาจของประชาชน นะอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนแล้วคุณเอาอำนาจมาจากไหนมาตัดสินจะมาตัดสินอำนาจของประชาชน นะผมอยากจะถามครับเขียนกฎหมายมันก็ขัดกับหลักประชาธิปไตยถ้ามึงบอกว่าทำตามกฎหมายมันก็ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ นะหลักประชาธิปไตยอย่างประเทศอเมริกาเขาทำกันอย่างนี้แหละครับมึงไม่อายเขาเลยเหรอครับ นะถ้าจะปกครองในระบอบประชาธิปไตยมึงต้องยึดหลักนะครับว่า ทั่วโลกเขาทำกันแบบไหนไม่ใช่มาทำมั่วๆครับนะ แบบนี้มันไม่ได้ครับคนเขาตื่นรู้เขารู้เท่าทันเนี่ยเขาเขายอมไม่ได้เขารับไม่ได้ครับ นะพวกมึงต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับ นะไอ้เรื่องไอ้ลิมนี่นะครับ <laughs> แตกแล้วครับไม่เหลือ นะครับปลูปลูโพโพแล้วครับ ออกมาแก้ตัวแล้วครับบอกว่าไปยื่นหนังสือเฉยๆครับนะมึง มึงเสือกอะไรอะลิมนะมึงเสือกอะไรที่จะไปยื่นหนังสือ นะคนอื่นเขาทำไมไม่เดือดร้อนเหมือนมึงล่ะนะมึงทำไมต้องเดือดร้อนอยู่คนเดียวล่ะครับ นะคนไทยทั้งประเทศเขาไม่เห็นคนเจ็ดคนสิบเอ็ดล้านเนี่ยเขายังไม่เดือดร้อนเหมือนมึงเลยในมีที่มีรัฐบาลอยู่นี้ครับ เขาเข้าตาเขาไม่เข้าตาเขาก็เลือกไปแล้วครับ ประชาชนสิบเอ็ดล้านเสียงเขาเลือกเข้าไปแล้วเข้าตาไม่เข้าตาก็นะครับเขาก็ต้องดูให้ทำงานเด็กครับ นี่ยังไม่ได้ทำงานเลยครับมึงจะบอกว่ายังไม่เข้าตาไม่เข้าตาครับมึงจะไปยื่นเรื่องอะไรครับ เรื่องเรื่องอะไรเรื่องโง่ๆทั้งนั้นแหละครับที่มึงยื่นนะนะ ยิงหัวกระบาลอย่างนี้ครับมันเรื่องอะไรของมึงล่ะ นะมึงก็ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มึงไปหาบิ๊กเต่านู่นไอ้โง่ <laughs> นะมึงยิงหัวกระบาลไม่เกี่ยวอะไรกับนายกล่ะครับมันเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลนี้อ่ะตั้งแต่ปีไหนอ่ะ นะมึงมายุ่งอะไรล่ะครับให้ท่านทำงานไป นะดีไม่ดีมึงก็ไม่ต้องเสือกครับเพราะว่ามึงไม่ได้เลือกอยู่แล้วนะครับ นะคนที่เขาเลือกมึงต้องให้เกียรติมึงต้องให้ความเกรงใจเขานะครับไอ้ลิม นะมึงจะหาแดกแบบเดิมไม่ได้หรอกครับ นะมึงจะเอาแบบโอ้โหครับเอ่อ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู เนี่ยครับเขาไม่โง่ตามมึงหรอกครับเขารู้เขาอ่านกฎหมายเป็นครับ เขารู้นะครับประวัติของพวกมึงเนี่ยนะครับนะเสียเขาพระวิหารก็พวกพวกมึงเขาก็รู้ไงมึงก็รู้อยู่ว่าศาลโลกตัดสินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วว่าตัวปราสาทนะครับเป็นของกัมพูชามึงยังไม่รู้มึงยังโง่อีกครับมึงยังส่งลูกกระจอกลูกหามมึงไปทวงเห็นไหมล่ะครับไปทวงมันก็เข้าทางเขาสิครับ